เธอเห็นไหมเห็ดน่ะแม่บ่ได้อยู่บ่ได้เซาเขียนนี่
วันนี้ลูกค้าเข้าออกเข้าออกเยอะมาก
เยอะมาก มื้ออื่นน่ะแม่น้ามาแต่เช้าเลยไม่ไหวหรอก
อืม
เพราะว่าจะอันนี้จะจ้างแม่นาเลยนะเพราะว่าทุกวันน่ะแม่นาไม่เอาไงแต่จะจ้างเป็นแบบว่าดีกว่าเราจะไปจ้างคนอื่นไง
อืม อืม
แม่นามีของมีอะไรมาวางขายก็มาวางเลย ไม่อยากให้แม่นา
โอ้
เอา
เดี๋ยว
อะไรนะเอาผลไม้ดองนะมาขายอ่ะ
เจ้าผลไม้ดองมาขาย
เออ
ขายปลาเผาไก่ย่างด้วย เพราะไม่มีไก่ย่าง
โอ๊ยทำไม่ทันหรอกเก่ง สิมาไก่ย่างยังทำไม่ทันหรอก
เอา ร้านส้มตำอะไรไม่มีไก่ย่างเอางง
มันทำไม่ทันหรอกเก่งเดี๋ยวมาเบา
ร้านส้มตำแต่ไม่มีข้าวเหนียวนะไม่มีไก่ย่าง
แต่อยู่นี่แต่ทางนี้มันกลับมาไหวแล้วนี่ ขายไม่ไหวแล้วเนี่ย จะมาไก่ย่างอีก
เขามีไก่ย่างเขาสวนกวางไก่ย่างวิเชียร
เวลา จะ เอาเวลาไหนไปย่างล่ะลูก
เราเป็นไก่ย่างนวลสะอาดไงแม่
<laughs>
เราเป็นสูตรเราเองไง
มันทำไม่ได้หรอกมันเหนื่อยมาก ต้องแม่นามาย่างอ่ะ
<laughs> ก็ไม่น่ามาย่างอีกแล้ว
แม่นาหามาขายเสริมเลยไม่ไหวหรอกแบบนี้
วันนั้นจะขายน้ำปั่นพร้อม
เมื่อก่อนขายได้นะเดี๋ยวนี้ขายไม่ได้นะ
เออนี่คนเยอะไงลูกค้ามาเยอะ
เมื่อก่อนขายไม่ได้เลยเมื่อก่อนขายได้อ๋อของอีหลาแล้วโอ๊ยเนี่ยหมูเอาอีหลาเอาลูกเอา
ปรุง
ปรุงเอาได้ลูก อะไรขาดเขินเอินเอาเด้อเก่งจะช่วย
จริงๆนะเป็น
อันนี้เฮาไปกินไปเรื่อยๆกันเด้อปัญหาจังเว้ากันเด้อ
ร้านส้มตำที่ไม่มีไก่ย่างไม่มีข้าวเหนียว
หมีเธอเอาตำเฉยๆเนาะหมีเนาะ
เดี๋ยวจะเอามาขายทุกคนจะมาซื้อไหม
โอ้ยตำมั่ว
นี่จะย่างทวนๆอยู่สิ
กินไปเรื่อยๆเด้อลูก กินไปเรื่อยๆนะคะ
โอ๊ยไปเหมาไก่ย่างวิเชียรมาขายดีกว่าเนาะ
ได้กำไรหน่อย
<laughs> เอา
เรามาทำเองเลย
อ๋อทำเองเลยใช่ไหมเอาพี่จ้นเนาะ
ทำเอง ไม่ได้หรอก พี่จ้นยังไงอ่ะ
ต่อไปทำอะไรครับคุณแม่
ตำมั่วน่ะเขาว่าจะเอายำมันไม่
ตำมั่ว
มันหมดเครื่องมันหมดน่ะทั้งเล็บมือนางก็หมด
อืม
แล้วก็หมูยอก็ไม่ได้ซอย
วันนี้แม่จะเป็นลมนะครับทั้ง
จะเป็นลมข้าวยังไม่ได้กินเลย
ใช่ เหนื่อยมาก
เห็นไหมหนาซีดหมดเลยนะแป้งก็ไม่ได้ทา ไม่ไหวอ๋อ
นั่นนั่น
หัวหอยก็ไม่มีอ่ะหัวหอยมันอยู่ในนี่ไงเราจะทำยังไงเนี่ย แม่ไม่ได้เอามาละลายออกไง เราอัดฟรีซไว้ไง ลวกเอาเหรอ
เอา
อันโน มานั่งรอก่อนพวกเธอน่ะ ปอนมานั่งรอก่อนลูกมา มานั่งรอก่อนลูก อันนี้ต้องลวกหัวหอย เพราะว่าหัวหอยมันอัดฟรีซไง
ใส่ถุงใส่ถุงให้น้อง
ฮะ 30 บาทจ้า จ้าจ้าเดี๋ยวลูก โอนเหรอ โอนเลยลูก โอนก็โอนสิ
<laughs>
โอนนะคะ
ไปเอาอะไรอีก เข้าแล้วครับ เข้าแล้ว
ฮะ
ไม่น้องเขาโอนบอกว่าเข้าแล้วเสียงมันดัง
โอจ้ามาตุงลุงลุงแล้ว จ้า ตามอยู่นี่แหละ
นี่ใกล้ละใกล้ละ เดี๋ยวปีใหม่เราก็จะมีเมนูเพิ่มเติม
ให้แม่นามาขายเลย
ปีหน้า
ให้แม่นาขายอันเสริมเลย
ขายอะไร
เอาอะไรมาขายก็ได้อ่ะ
ปกติเขาเห็นเอาผัดหมี่มาวางเขาไม่มาทุกวันหรอแม่
ไม่มาทุกวัน
อ๋อ อ๋อถ้ามีแบบว่าผลไม้ดองลูกค้ากินรอก่อนได้เนาะหรือมีอย่างอื่นอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ไม่เคยขายไงไม่เคยเอาผลไม้ดองมาขายไง
อืม
แต่ปีนี้แม่ทำไม่ได้หรอก
อืม
เหนื่อยมาก
ก็จะทำเองทุกอย่างมันก็ไม่ได้หรอกคุณแม่
ไม่ได้หรอก
เพราะลูกค้าเยอะขึ้นไง ลูกค้ามาหลายที่ เออเออนี่
คุณจะมาถ่ายของคุณสะอาดสะอ้านมาอ้างฉันน่ะ จะไม่สะดุ้งหีฉันหรอกค่ะ ไม่ใช่มีคนคอมเมนต์แม่มาไงอยู่ในเพจเราน่ะ แม่สนใจนะคะลูก แม่สนใจนะคะเพราะว่า แม่เกลียดคนที่มาคอมเมนต์ในทางลบแม่น่ะ คนชื่อสุกัญญา ไปอ่านดูซิสุกัญญานพคุณเขาถ่ายว่าร้านเขาสะอาดมาก สะอาดมากต้องทำแบบนี้แบบนี้แบบนี้เอา <laughs> อีปอนน่ะเดี๋ยวมันมา สะอาดมันแสบบ่ล่ะบ่แสบกูกับบ่สื่อเด้ออีปอนมันมารอบสองรอบสองเลย นางปอนนั่นน่ะ ร้านเราบ้านนอกจะให้สะอาดแค่ไหนนะลูกเนาะ แค่นี้มันก็ดีแล้ว
อืม
ถ้าลูกมาเห็นร้านแม่เมื่อก่อนน่ะแห้งบ่มีหม่องนางเด้อ
<laughs> มีโต๊ะเดียว
มีโต๊ะเดียวเมื่อก่อนน่ะแม่เป็นของชำไงลูก เอาหมีเรียบร้อยแล้วลูก เอาหัวหอยมันลวกว่านั่น เอาสักก้อนเธอเอาอะไรอีกอะน้ำยาป่าธรรมดา ขายบ่ไหวปูก็เว้ากันอยู่เนี่ย เก็บ ขายไม่ไหวเลย
เดี๋ยวจะมาขายเอง
เพราะว่าปูเนี่ยมายังไงไม่กินแต่น้ำปั่นไง
<laughs>
เขามาเตะอะไรชลบุรี
เออไม่มีของหวานให้เขาไง
เขามาเขาจะกินน้ำปั่นตลอดเลยเนี่ยหลาน ปอนเธออะไรนะ มีเหลืองใช่ไหม
เหลืองแยกน้ำ
มีเหลืองแยกน้ำเนาะ
ใส่ถุง
มีดำของไม่ค่านี่แหละจ้า เอาไหมล่ะ จะเข้าห้องน้ำคราวเดียว
<laughs> เข้าไปทำอะไร
ไปถอนเนาะ เดี๋ยวแค่นี้ไว้ก่อน
จ้า
ไปทักทาย FC ก่อน
จ้าไปทักทาย FC
เป็นห่วงนะ เห็นแม่ยากอยู่นะลูกเนาะพาเขาไม่ได้เอามาให้ แม่เป็นห่วงนะ <laughs> เป็นห่วงอีหลี
ไม่เป็นไรค่ะคุณแม่
แต่ว่า FC เราก็บอกว่าก็ทำใจมาแล้วไง
ใช่พี่ที่ทักมาไหม
ใช่ค่ะ
อ๋
ทัก
อ๋อ
อ
วัดแก่นมาก่อนว่าคุณแม่เปิดไหมแม่เห็นเมื่อวานนี้คุณแม่ไม่เปิดร้านใช่ไหม
อ๋อ ใช่ไปทำบุญกับบอส
ใช่
หนูก็เลยกลัวว่าวันนี้คุณแม่จะไหวหรือเปล่าหนูกลัวว่าคุณแม่จะไม่เปิดไงเลยทักมาก่อน
เก่งไง แล้วพรุ่งนี้จะให้แม่นางมาช่วยแต่เช้าเลยไม่ไหวแล้วแบบเนี้ย
เสียดายเนาะข้าวก็หมดอะไรก็หมดเนาะวันนี้
ใช่กะว่า
ไม่
เนาะ
จะมากินข้าวเนี่ย
ถ้าแม่นามาก็ยังจะหุงข้าวทันอีกนะแม่นาต้องวิ่งรอบอ่ะ
อืม
อันกับเที่ยวมาทักทายกันนั่นสิเป็นห่วงนะเป็นห่วง
อืม
เป็นห่วงนะลูกเป็นห่วงทุกคน
อร่อยมากแม่หลักฐานอยู่บนจานนะแม่
อุ้ย
หุยหมดทุกอย่างเลยอ่ะ
คุณครูอ่ะ
หมดมากแม่
คุณครูเขาพูดได้ไหมเขาพูดภาษาเราได้ไหม
Can you speak Thai?
ฉันพูดภาษาไทยได้นิดหน่อยครับ
อ่าพูดภาษาไทยได้นิดหน่อย
อ๋อนะคุณครูก็เหมือนกันใช่ไหม ไม่ได้เลยนะ
อ๋อเหรอ
อันนี้ได้นิดหน่อย
อ่ะบอกว่าถ้าข้าวอร่อยไหมอยู่ที่นั่นเพิ่งเคยกินอะไรถ้าไม่อร่อยก็ไม่เชื่อนะเพราะว่าหมดน่ะ
อืม เออเออ
You ever eat fried rice in Philippines?
I we have also
Yeah,
We have like different taste.
it's delicious.
the different taste. Yes, this one is really
Yeah, more
อ๋อนั่น
delicious.
เออ
Can you say อร่อย
อ๋อเพิ่น
อร่อยอร่อย
คุณครูเพิ่นว่าจังใด
อร่อยอร่อย
อร่อยมากๆเลย
อันนั้น
อร่อยมาก
Yeah.
อร่อยมากๆเออ
เขาบอกว่าหลักฐานอยู่บนจานว่างั้น
สวยไหมแม่สวยไหมถามมาหน่อย
ๆ สวย
Yeah, สว
เออ
Beautiful. สวย
ย
เออเออเออ
แม่มีพลังนะเพราะว่า
She have energy a lot.
FC มาแม่ก็ดีใจ FC มาทุกตัวแม่ดีใจหมดแต่ว่า
แฟนคลับ
ไม่ค่อยได้ทักทายเพราะแม่ยากจังสิแม่ลูกเห็นลูกมาแม่ก็ดีใจนะ
นี
แม่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของลูกแล้วเนี่ยลูกเอาลูกบนว่าถ้าสอบติดลำดับ
่
เป็นอีหยังก่อเป็นอีหยังก่อเป็น
ที่หนึ่ง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ถ้าสอบติดลำดับที่หนึ่งลูกจะมากิน
มัน
โอ
ที่นี่ได้มาเลยเห็นไห้ม
อันนี้เรื่องจริงเหรอ
ติดแล้วไง
เรื่องจริงเรื่องจริงครับ
อ๋อบนกับบนกับทิปเหรอ
บนกับแม่หอย นี่มีรายชื่อ
อ๋อ
อะไร
การันตี
โอ
อุ้ยขอบคุณลูก้มากอ่ะ
ไม่ได้โกหก
อะไรไม่ได้โกหก
ไหน
โอเคครับสักครู่นะ
บนกับคุณแม่ไว้
ใช่
อะไร
ว่าถ้าสอบติดครูอันดับที่หนึ่ง
ที่นี่
จะมากินร้านแม่หอยให้ได
ไก่ปัน้ไดกับม้าเป็นบลูก
ใช่ครับไกลขนาดไหนก็จะมา
อ่าฮะ เลิศมากอ่ะ
ล่าสุดเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์แม่เขาจะไม่เอาน้ำแดงถวายเหรอคราวเนี้ย
นี่
พร้อมค่ะ
นี่นะครับมีหลักฐาน
ลำดับที่หนึ่ง
พร้อมค่ะพร้อมให้น้ำแดงค่ะ
อันดับที่หนึ่งโอ้ติดที่ไหนครับ
กทมครับ
กทมโอ
โอ้โห้
ยินดีด้วยนะครับยินดีด้วยนะครับ
ไม่ ตัก
ขอบคุณแม่หอยด้วย
จ้า ตั้งแต่ลูกมากับอันครูบาอาจารย์ทั้งอันฟิลิปปินส์อีหยังสิแม่ก็ดีใจแล้วนะที่แรกว่ามันเพิ่นเป็นคนไทยเนาะเอาคือบ่เว้าจังซี่แหม่แม่ก็เลยว่าแม่เป็นคนพูดเก่งไงแล้วบัดนี้จัง
อืม
FC จังลูกสิก็เว้าเก่งแม่นบ่แล้วสองคนเพิ่นทำไมไม่พูดอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
พอก็มารู้ว่าเพิ่นเป็นคนฟิลิปปินส์เห็นไหมฟิลิปปินส์เพิ่นก็กินข้าวผัดแม่น่ะเห็นบ่เกลี้ยงหมดเลยอ่ะ
อืม เออหมดทุกอย่างการันตีอีกหนึ่งเสียงเนาะ
นะ อันนะ อันนะอ่ะฮะ
ไม่ใช่อร่อยแต่เก่งนะ
ขนาด ประเทศอื่นเพิ่นก็ยังว่ามันอร่อย
เออ
สุกัญญา สุกัญญา
นะ เออ
ไม่พูดต่อ เราไม่ได้พูดกันนะเราไม่ได้คุยกัน
อ๋อ เดี๋ยวเขาก็ต้องวนมาใหม่อยู่แล้ว
อยู่ไหนลูกๆอยู่ไหนเนี่ย
หนูมาตั้งแต่เชิงเทราแต่หนูอยู่บ้านโคกสูง
เอ้ยกวกสูงใกล้ๆเนี่ย
อ๋อ
เนี่ยแมน
แล้วเธอจะกลับวันไหนอ่ะ
วันที่2ค่ะ
อุ๊ยมาอีกเด้อ
โอ้ยมาอีกมาใหม่
เดี๋ยวพรุ่งนี้แม่เดี๋ยวมื้ออื่นแม่น้ากับสิมาซอยงานดอกเพราะว่าไม่ไหวแล้วแม่คนเดียวไม่ไหวอ่ะ
เดี๋ยวแวะมาอีก
ต้องมากินข้าวให้ได้
เนี่ยบ้านโคกสูงมันไม่ไกลนะเออใกล้ๆเอง
เออไม่ไกลครับ
แมน
เรารักกันนะลูกแม่บ่ค่อยแม่จังสิแม่กันยากเธอก็เห็นอยู่เนาะ
ใช่
ทำใจแล้วไง
อืม
เห็นตลอดว่าตลอดในเพจว่าเก่งคือหนูได้แฟนตัวยงหนูยังอวดกับร้านหนูเลยว่าหนูได้แฟนตัวยงอ่ะ
<laughs> โอ้ขอบคุณ โอ้ขอบคุณมากเลยครับ
เดี๋ยวก่อนจะกลับเนี่ยมาหาแม่อีกนะคะ
ได้ค่ะ
บัดหาลังเทียมันสิปลอดโปร่งก็นี่ฮะสิได้คุยกันนะ
ได้ค่ะ
อันของเธอมีตำระเบิดก็50 บาทแล้วก็60ก็110 บาทเองลูกมีน้ำไหม
ขนมจีน2น้ำบิ๊ก
ก็นั่นแหละ
1น้ำเปล่า1
เออน้ำบิ๊กหนึ่งก็ได้ก็อะไรนะ60เป็น110เป็น120เป็น130 บาทเองเห็นไหมถือมา200ไม่ได้จ่ายเลย
เออ
130 บาทหนึ่งลูก
50 บาทก็
อันก้อนสินะกับแวะมาเด้อแวะมา
ได้
มาใหม่นะครับมาอีกรอบ
ก่อนสิกลับนะลูกเพราะว่า แม่ยากแหมบะหาลังเทียหาลังเวลาเขาอาจจะได้นั่งเว้ากันอหยังสินะ
แมนอยู่ค่ะแต่ว่า
ไม่ได้ง่ายดอก
จ้า
ก็เข้าใจคุณแม่อยู่กะยังแบบอุ้ยคุณแม่
ก๋วยเตี๋ยวไม่ได้ง่ายดอก
มันก็เป็นเหมือนอยู่ในคลิปใช่ไหมลูก
มาคุณแม่อยู่บ้าน
แม่วุ่นวายเหมือนในคลิปเลยนะเพราะว่าแม่ทำคนเดียวขอบคุณมากนะคะลูกจ้า
ค่ะไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากนะคะลูกขอบคุณมากนะคะเอาพวกเธอต้องนั่งนานๆไม่ใช่เหรอ
ค่าเสียหาย เอาแม่เอาสั่งอีกนะ เดี๋ยวว่าวันหน้าแม่
<laughs> เดี๋ยวก่อนเด้อแม่อันเฮ็ดไว้ให้แล้วเดี๋ยว
มีน้ำ5 ขวดแม่แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวสุกี้ตำระเบิดลงหิงแล้วก็ แม่พาพูดเนาะ
<laughs> เออ
แล้วก็ข้าวผัดแล้วก็
โอ้ยหมด
เอา
กะเพรา
ทุกอย่างจริง
เดี๋ยวลูกไล่ไปทีละอันเพราะว่าแม่นะอันนี้40 40เป็น80โอ้ยจ้ะ
ๆอ่า
80 80กับ50 เป็นเท่าไหร่ลูกไล่ไปเลยแม่ไม่จำไม่ได้นะ
เป็นร้อย
130
เอาดีๆนะพี่เก่งนะแม่ขาดทุนนะ
เอาเหรอ
อัน
เอาอีกรอบนะเอาเดี๋ยวลูกบอกให้ก็ได้
80เนี่ยบวกไปเลยลูก
80บวก
50
50
50อันนี้
ไหน
เอาเมื่อกี้50แล้ว
ไม่อันนี้รวมไปแล้ว
อันนี้รวมไปแล้วนี่อ่ะ40
เอาโอเคโอเค
40ก็เป็น80 แล้ว
เอา
อ่า
ใช่ไหม 80บวก 50อันน้ำกี่ขวด
80 50ครับแม่ 5ครับ
5ก็50
โอเคบวก 50
บวก 50แล้วก็สุกี้
อันนี้
สุกี้30อันนี้ก็30
ถูกมากแม่
บวกอีก 60
อ่ะแม่ก็ถูกได้ไหนได้ละ
โอเค
240
240เติมน้ำมันมายืมหมดเยอะกว่านี้
โอ้ใช่ไหมใช่
มาอีกนะบอกเพื่อนแน่ว่ามาอีกนะหรือเพื่อนถือสิกลับมือใด
ไม่นะ
เอาเพิ่นสอนอยู่ไทยเลยไหม
สอนอยู่ภูเขียว
เพิ่นสอนอยู่ภูเขียว
โอ้ผู้เจ้าใกล้ๆเนี่ย
ภูเขียวใช่ใช่ครับ
เขาเป็น คุณครูสอนอยู่ภูเขียว
She invite come here again
ใช่ครับ
อ๋อ
next time ไอ้นี่
อืม
จะมาอีกไหมมาบ้านแม่หอยอีกไหม
ใช่ ครับผมโอเค
ครับผมโอเค
และ
ขอบคุณ
See you next time.
ถ้าไม่มีเพื่อนพามาจะมาถูกไหม
อ่า
If don't have me can you come here?
อุ้ย อันนี้บอก
ใช่ใช่ครับ
โอ้มาถูกติ
เพื่อนอีมี American เพื่อนไทยที่นี่
มี
อ๋อ
together
เพื่อนนะฝรั่งอีกฝรั่ง
อ๋อ
ติ
ผิวขาวก็มีที่ส่วน
มีเพื่อนอีก
อ๋อเหรออ๋อเหรอ
มานี่
โอเค
อ๋อ
เพื่อนอยู่นี่ก็มีว่างั้น
แล้วลูกจะมากับเขาไหม
มาครับแม่มาแน่นอน
อันนั้นนะ มือรุ่นมาใหม่เด้อลูกเดี๋ยววันหลังน่ะแม่นาจะมาช่วยงานเอาแม่นามาช่วยงานเลยไม่ไหวหรอก
ครับแม่ แม่อยากถ่ายรูปกับแม่
ถ่ายรูปกับคุณแม่
รบกวนหน่อยครับพี่
มากินถ่ายให้
ให้ปอนถ่ายให้ก็ได้ถ่ายกับเก่งด้วย
ได้ครับถ่ายกับพี่เก่งด้วยก็ได้
ปอนมาถ่าย
ถ่ายให้ถ่าย
มาเข้ามา Get there. It's okay. มาไว้เข้ามา
เอาแม่เฮ็ดงามๆเร็วๆแม่
Come here. It's okay.
นี่
นี่นะ
กดไลค์แน่กดไลค์
ครับ
สวัสดีปีใหม่นะแม่สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ
ครับ เจอกันนะครับ
มาอีกแน่นอนครับแม่
คุณอ่ะดีใจหลายสิหายด้วยนั่น
ขอบคุณมากนะคะ
มาอีกแน่นอน
เอาเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของลูก
ใช่ลูกสอบติดพ่อแม่แล้วจริงๆ
ว้า ย เอาแม่ซื้อสิแม่ซื้อ2 4อ่ะ
จริง 24แล้วแม่บอกเลขลูกลูกด้วย24โอเคขอบคุณครับแม่
คุณอ่ะ เออ
ขอบคุณครับ
นี
โอ่เคครับ
จังมาหาแม่ใหม่ได้ลูกเด้อ
ครับขอบคุณมากคร
มาแน่นอนครับพี่เก่งสวัสดีครับ
จ้า โอัเค
บครับ เดินทางปลอดภัยนะครับครับผม
เดี๋ยวแม่เฮ็ดก๋วยเตี๋ยวให้นางป่อนกัน
<laughs> อามา
เมื่อเปียแม่เอาคืนแล้ว
ก๋วยเตี๋ยว ก๋วย